การเขียนในเอกสาร PDF บนแอป Moon Reader เมื่อเราเปิดหน้าเอกสารขึ้นมาแล้ว ถ้าเราต้องการเขียนตรงไหน ก็ให้แตะที่รูปดินสอที่อยู่ด้านบน พอแตะไปแล้วก็จะเป็นเครื่องมือที่สามารถเขียนได้ ด้านล่างจะเป็นความหนาของเส้นกับสี เลือกได้ว่าจะให้เส้นหนาเท่าไหร่ เลือกได้ว่าจะใช้สีอะไร จากนั้นเราก็เลือกว่าจะพิมพ์เป็นตัวหนังสือหรือจะเขียน ถ้าเขียนก็คือมาแตะที่รูปดินสอตรงด้านบน ตัว ที ก็คือพิมพ์ข้อความนะครับ แล้วก็เขียน พอเขียนเสร็จแล้วก็กดถูก ถ้าหากว่าเราเขียนแล้วเราต้องการจะลบ ก็คือให้แตะตรงที่เราเขียนลงไป ก็จะมีกรอบขึ้นมา ด้านล่างจะมีรูปถังขยะอยู่ด้านขวา พอเรากดที่รูปถังขยะที่เราเขียนไว้ก็จะลบ